เฮ้ ฮัดเฉย
เฮ้ยฮัดเชย
ยู่ยี่ธีรดาแสดงแล้วจ้า
มาตรฐานลิเกไทยทีมงานการแสดงยู่ยี่ธีรดาแสดงจ้า
แสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยดนตรีไทยไข่ปลิ้น ร่วมบรรเลงจ้า
รามาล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 า
นาชาสวัสดี นาตาดนตรีวันนี้ได้ชมได้ฟังพี่น้องชาวไทยร่วมใจและรวมพลังปกป้องมั่นคงยืนยงดำรงชาติไทยอย่าเหยียดยามประนามหรือว่าให้อายพวกเราชาวไทยรวมใจรวมทำความดีไทยไทยไทยรวมใจรวมสามัคคีปกป้องภัยรีเอกราชของชาติไทย สลัมนาชาสวัสดี นาตาดนตรีวันนี้ที่ชมได้ฟังพี่น้องชาวไทยรวมใจและรวมพลังปกป้องมั่นคงยืนยงดำรงชาติไทยอย่าเหยียดอย่ายามประนามหรือว่าให้อายพวกเราชาวไทยรวมใจรวมทำความดีไทยไทยไทยรวมใจรวมสามัคคีปกป้องภัยรีเอกราชของชาติไทยชโยชยาขอให้คุ้มพาคุ้มใคร
ระสิบนิ้วคำนับ ขอกราบหน้านาย ขอกราบหญิงชายบ่งชี้ ไหวกันทั่วแดนแฟนซีดี ระกราบน้องกราบพี่กราบพระ ชีวิตตัวโกงระมันคงมีกรรมระเหมือนคนระถลำทำล่า หากผมเล่นระไม่ดียู่ยี่ก็ดา อายหมูอายหมาบังมะ ถึงเป็นโกงกัน ก็ฝางกั้นวิเก อย่าเกลียดโกงเลยนะเจกันนะจ๊ะนะจ๊ะ อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ฉันเอง มีชื่ออยู่แล้ว ว่าสมิงมัตตเบิด ทุกวันนี้ ฉันแอบรักผู้หญิงหนึ่งคน ให้นามว่าฟ้าหญิง อุสามณี แต่ ฉันก็อยากเป็นใหญ่ ตอนนี้ลุงของฉันสมิงมัชชะ คิดก่อการร้าย อยากจะเป็นใหญ่อยากเป็นองค์พระมหากษัตริย์เองแต่ส่วนฉันอยากจะได้อุสามณีมาเป็นเมียจะทำอะไรต้องปรึกษาลุงทุกอย่างวันนี้ฉันตั้งใจจะลงไปหาลุง เพื่ออยากจะได้อุสามณีเป็นเมียต้องปรึกษาลุงทุกสถานที่ เราไม่มัว ร้องช้าเดี๋ยวผู้ชมจะชังพอร้องจบปังรีบไป ละไม่มัวร้องช้าเดี๋ยวผู้ชมจะชังพอร้องจบปังรีบไป ผมไม่มัว ลีลายืนบ้าน้ำลายระบอกกับหญิงชายไม่เชชะ วิเก แก่ๆมันชอบร้องแหล่ร้องก่อนวัยรุ่นใจร้อนไปละ
และผมคือคุณนางวังในและมียศเป็นใหญ่เยอะยิง นิสัยกริกกรอก กรอกกลิ้ง นิสัยไม่ทิ้งรีดไทย เปิดบัญชีชี้ช่อง มีดีก็ต้องมีชั่ว ชั่วแล้วได้ดีก็มีอยู่ทั่ว และผมเลยเอาชั่วมาใช้ และคนชั่วนั่งเทินเงินถัง และคนดีๆสิต้องนั่งช้ำใน ข้าเจ้าเอง ให้นามว่าสมิงมัชชะ ยังมีหลานชาย นามว่าสมิงมัตตเบิด ทุกวันนี้ ต้องการเพียงอย่างเดียว ต้องการอยากจะเป็นใหญ่เป็นโต
มาหาลุง จะเข้าไปหาลุงดีกว่า
หากมีโอกาสวันใดแล้วก็ อ้าว
ลุงฉันไหว้ด้วย
เจริญสุขเถอะมานั่งกันก่อน
ลุงฉันไม่อยากจะนั่งแล้ว
เป็นเพราะอะไร
ฉันเครียดนะทุกวันนี้ลุงรู้ไหม ลุงบอกว่าพาฉันมาอยู่ในพระราชวังเนี่ยจะให้ฉันเป็นใหญ่ฉันเป็นแค่จ่าทหารเมื่อไหร่ฉันจะได้ดีล่ะ
รอสักวันหนึ่งเหมือนกับลุงทุกวันนี้ลุงก็รอลุงต้องการอยากจะเป็นองค์พระมหากษัตริย์ใจแทบขาด
ฉันไม่อยากจะรอแล้ว ฉันจะบอกความจริงกับลุงแล้วกันตอนเนี้ยฉันแอบรักฟ้าหญิง ฉันอยากได้ฟ้าหญิงเป็นเมีย
อุสามณีใช่ไหม
ก็ใช่สิลุง
เป็นโอกาสดีเลยเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ลุงส่งเสริมเพราะฉะนั้นแล้วสมิงมัตตเบิดไปสู่ขอความรักกับองค์หญิงอุสามณีซะ ถ้าหากองค์หญิงอุสามณีเขาให้ความรักแก่เจ้าเจ้าก็รีบรับเอาไว้แต่หากว่าเขาไม่ยอมก็จัดการ
สบายมากลุง ลุงวางใจฉันได้เลย ว่างานครั้งเนี้ย ลุงได้ดีฉันก็จะได้ดีลุง ตัวของเราจะเดินทางเออเอยไม่อยู่ช้า
ขอให้โชคดีแล้วกัน
เออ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 เอยมุ่งหน้าไป อุสามณี เธอต้องเป็นเมียของฉันให้ได้ ฉันตั้งใจเอาไว้ เพราะความรักปลักใจเอออุสามณีเออเออ เออ พี่ต้องการ
ขอ กราบ วันทาด้วยวาทา ด้วยศิลปะ ภาคเพียร กราบท่านทุกองค์ผู้ดงกระเรียน รวมอยู่ในเสียน ฤาษี ได้ร งรำไปตามยุคผ่านมาทุกทุกสมัย ให้ความรื่นเริงบันเทิงไทย ผ่านมาตั้งหลาย สิบปี มาให้ความสุข สวนเส ต้องดู ลิเก ของรถ ฝากชื่อ ผู้นำ ตามกำหนด มารับบท เรื่องนี้ ในพระ ตำหนัก ฉัน ศักดินา มีนาม อุสา มณี
งดงามเบคะ ถวายบังคมด้วยเพคะ
ข้าพเจ้าเอง มีนามว่าอุสามณี เป็นราชธิดา ของเสด็จพ่อยุพราชหงสา แห่งแผ่นดินม้อลำเลิง เสด็จพ่อนั้นมีทหารคู่พระไทย
เพคะ
คือสมิงมาตาเบิดกับสมิงบัญชา แต่ดูท่าทางไม่น่าไว้ใจเลยพี่
คิดเหมือนหม่อมฉันเลยท่าทางแปลกๆยิ่งสายตาเวลามองฟ้าหญิงนะเบคะมันช่างไม่
ทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรเบคะ เออ
ข้าของฉันสมิงมัตเบิดถวายบังคมด้วยฟ้าหญิงพี่ค่ะ
มาตาเบิด ฉันแปลกใจเหลือเกิน
มาทำไมไม่รู้
ทุกๆทีขึ้นเฝ้า จะต้องอยู่หน้าท้องพระโรง
จริงด้วยเพคะ
เพราะคำสั่งของเสด็จพ่อ นี่มันยังไม่ถึงเวลา อีกอย่างหนึ่ง สถานที่นี้ ก็คือพระตำหนักส่วนตัวของฉันอุสามณี ไม่ทราบว่า ล่วงล้ำเข้ามาในสถานที่นี้ได้ยังไงเล่า
ก็ก็หม่อมฉันเข้ามา มีความจริงจะมาบอก
ความจริงอะไร
นั่นสิเพคะ
เก็บมาหลายปีแล้ว
เก็บไว้เดี๋ยวก็บูดหรอก
ไม่ใช่ข้าว อย่าเสือก
เอ้าไม่เสือกเลยฉันอยู่ตรงนี้ใครจะเข้าจะออกพระตำหนักระโหฐานฉันต้องเป็นคนรู้
ใช่
อีกไม่นาน ฉันก็จะมาอยู่ตำหนักนี้แล้วรู้ไหม
โอ้ หมายความว่าไงเพคะ
ที่ก้าวหม่อมฉันมาในวันนี้
หมายความว่าไง
พูดสั้นๆง่ายๆได้ใจความ อยากได้ฟ้าหญิงเป็นเมีย โอเค
ฉันก่อนได้ไหม
ไฟสูงเกินศักดิ์ ไฟรักจนเกินตน เธอเป็นใครฉันเป็นใคร ฉันจะบอกอะไรให้นะ อันนกนี่ก็คือสกุณา หมานั่นคือสุนัข แต่ข้าอยากจะรู้นะ ว่าไอ้คนที่กัดไม่เลือกหน้าเยี่ยงท่าน ข้าจะเปรียบได้ กับสัตว์ชนิดใดดีกันเล่า
ถ้าก้าวหม่อมฉันเป็นหมา อย่างที่พระองค์ได้กล่าว ดี จะได้เอาไม่เลือกหน้า
งั้นขอฉันคนแรกได้ไหม
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอเสนอหน้าหน่อยรักเธอเกินร้อยไม่น้อยหน้าใคร
พูดอะไร
ต้องกลัวไหมคะ
จะเป็นไอ้เค
นี่อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ขวางคองปกป้องเรื่อยไป
มือเป็นปลาหมึกเลย
ไม่ยอมให้ใครมาเกี่ยวแม่คุณ
ออกไป
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจหลอนอยากนอนเคียงนางอ้อมอกสำอางดูช่างอบอุ่น พระเอกมาเกี้ยวแก้มแดงจะแทงให้ผุนเชื่อไหมแม่คุณผมโหดกว่าใคร
โหดจริงเปล่าไม่รู้
อารามพบทจนหมดฉบับแต่นางก็ยังกลับรังเกียจคือ
มีฮื้อแล้วมีฮื้อแล้วมันต้องมีอย่างอื่นตามมาไปคะ
อารามพบท จนหมดฉบับ
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
แต่นางก็ยังกลับรังเกียจ เอาด้วยความใคร
คนอะไรก็ไม่รู้
ใจตึงเครียด พี่อยาก ยัดเยียดเราไม่ยั้ง
ออกไปจากตำหนักฉันเดี๋ยวนี้
ลงนะหน้าทองอย่ามองเธอโอม
อุ้ยเล่นมนต์ดำโอ้โหคิดว่ามนต์ดำทำอะไรได้หรือ
ถ้าทำไม่ได้นะเอกลิเกไม่ติดกันงอมแงมหรอก
มนต์ดำทำไม่ได้แต่ถั่วดำทำไหม
ไปเอา
ออกไป
ลงนะ หน้าทองอย่ามองเธอ ระเมยาม แรกเจอพี่กระจีบ ลงหน้าหน้าผม การโดนถีบ น้องเอ๋ยอย่าเพิ่งรีบพร้อมพัง สวามีพัก ว่ารักพี่ รับรอง ยี่จะดีระเด็ดดิ่ง อันจะนอนกอดและจะไม่ทอดไม่ทิ้งและใจเดียวเด็ดดิ่งนอนนั่ง
บ้าเหรอ พูดอะไร
ยอมไหม
พูดจาไม่ดีหน่อยฉันเป็นใครเธอเป็นใคร
ถ้าเป็นเมียพี่น้องนี้เพียบพร้อมถามยี่ว่ายอมกันหรือยัง
บ้าเหรอ
ไม่ได้นะเพคะ
ได้ฟังวาจา หน้าทุเรศนี่
ทำไมอ่ะ
ไอ้พวกชอบฉวยโอกาส
อะไร
ทำนิสัยอย่างเงี้ยเมียถึงได้ทิ้งไง
บ้าไม่มีเมีย
ไม่มีใครอยู่ทนสักคนเลย ไม่รู้สาเหตุ ปัญหา
ทำไม
ต้องจับ ไปใส่ ขึ้นค้างคงได้ เวลาคมคลัง หรืออัน นั้นเป็นคนป่วย เป็นโรค ที่ช่วย กันไม่ได้ จะฉีดยา ขนาดไหน มันก็ไม่หายโอหัง รักษา เท่าไร ก็ไม่มีสิทธิ์ ไอ้อันโรคจิตเรื้อรัง
หยุด โอ้นอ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 แม่นวลเอ้ย
ไอ้
เอ้ยเอ้ย
แหมมึงนี่หลาย step เนอะโอ้โห
มันเล่าลือจริงๆเลย เป็นอะไร
ตอนเมีย
โอ๊ย
เป็นเมียนะ
โอ๊ย
เอาหน้า
ครูกำลังสิงครูกำลังสิง
โดนสิ ปล่อยนะ
เอาหน้าเป็นเมียหน่อยหน้าแม่
บ้าเหรอ
มีคนยอมก็ไม่เอา
ละโอ้นอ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 นวลเอ้ยเอ้ยเอ้ย เวลาสวัสดีและสวัสดีวันนี้โชคดีโชคเหมาะมาพบแม่สาวรุ่นกระต่อเรามานึกยังไงก็ไม่รู้
นั่นสิ
ไม่รู้
ออแม่แพรสีทองช่างงามผุดผ่องแพรวพันหน้าเธองามดังดวงจันทร์มานึกยังไงก็ไม่รู้
ท่านแน่
อยากไปคู่เดินเคียงเหมือนกับเตียงคู่ฟูกพี่อยากใกล้เหมือนปากกับจมูกเหมือนแม่กับลูกอุ้มอยู่ใจจะขาดแล้วเอ้ย ไข่ปิ้นรัวเลยจะปั้มไม่ดู
ตายแล้วไม่ทำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไป อย่าตามมานะ
เออ
อย่าตามมาเอาไป
โอ้ยกระเทยควาย จะหนีไปไหน
องค์ยุพราช หงสา ประทับอยู่หน้า เนื้ออาจ พระทรงปรีชา สามารถ หากใครมีเรื่อง เดือดร้อน ใครมีเรื่อง เดือดร้อน ก็ให้ มาลองดีกา พระจะพินิจ พิจารณา ไม่มีเวลา พักผ่อน พระทรงบำเพ็ญ เห็นอก ของปวงประสบ นิกร ใต้ลมเสวกฉัตร ขององค์กษัตริย์ ยุพราชหงสา ข้าพเจ้า มีราชธิดา อุสามณี เป็นราชธิดาที่ข้าพเจ้ารักที่สุดในชีวิต และห่วงใยที่สุด ข้าพเจ้า อยากจะให้
สวัสดีค่ะ
หยุดนะ มันอะไรกันนี่ลูก
เสด็จพ่อไหมคะ บัดเดี๋ยวนี้สมิงมัตตเบิด บอกเข้าไปในตำหนักของหม่อมฉัน แล้วก็บอกความรัก แล้วไล่ป้าหม่อมฉันมาไหมคะ
เป็นความจริงไหมคะ
ฮะ เจ้ามัดระเบิด เจ้าทำอย่างนี้ได้อย่างไร เจ้า ช่างไม่ได้อายใจตัวเอง เจ้าควรจะตักน้ำใส่กระโหลกและชะโงกมองเงา ว่าเจ้าคือใคร
อะไรอะไรไอ้แก
เสด็จพ่อ ดูปากคอมันสิไหมคะ
เจ้าสามหาวนัก วาจาเจ้า อายุยังน้อย ใช่สิ สันดานเจ้าไม่ดี ต้องโทษผู้ใหญ่ไม่ดี ไม่สั่งไม่สอน เสี่ยหมิงมาชะ พร้อมทั้งมัตตเบิด เจ้าเลิกล้มความคิดอันชั่วช้าของเจ้า
พระองค์ท่าน อย่าหาว่าเก้าของฉันอย่างนี้เลย ทำไปก็น่าจะรู้ว่าต้องการอะไร ท่านสมิงมัตตเบิด อยากได้ฟ้าหญิงมาเป็นเมีย ถ้าไม่ยอม
เสด็จพ่อ
ไม่เป็นไร พอรู้อย่างนี้คงไม่ยอมมันแน่ แต่จะทำอะไรคิดดูก่อน ทหารหารสี่เราทัพเป็นของฉันกับลุงหมด ในเมื่อวันนี้กูไม่ได้เมีย พูดสั้นๆง่ายๆกูขอกบฏ
หมดเวลาที่มึงจะพูดแล้ว ไอ้ยกมาลาดองศา
เกิดอะไรขึ้นไหมคะ
โถไอ้ชาติ ทรชน โถไอ้คน ชาติชั่ว มึงหลงตน ลืมตัว ไอ้คนชั่ว เลี้ยงไม่เชื่อง โถไอ้พวก ดาวร้าย มาคิด ทำลาย ดาวเรือน
ยังไงกันดีไหมคะฝ่าบาท
ลุง เตรียมตัว
เพคะ
วันนี้สมิงมัชชะ วันนี้กูจะเปิดใจ มึงทำให้กูเคืองและขอเมืองไม่ให้ เพราะมึงพูดแล้วกันไม่ให้รู้เรื่อง จัดการมัน
ครับลุง
สมิงมาตะเบิด
เรามาลุงกำชับผมขยับไม่ช้าเราตั้งใจเราจะฆ่าตัดคอ หมดความสดใสกูไอเด็กปลายพอสอ คิดมาพนอ คิดมาพนอ ต่อเนื่อง มึงคิดมาเก่า โถไอ้เจ้าแก่ๆ กูคิด ระลังแก
อาวุธมาหรือเปล่าเนี่ย
ก้าวกาย เดี๋ยวมึงระจะก่อยถ้าไม่ถอยรีไกลคงจะหมดละก้าวกาย คุยเครื่อง คงจะหมด ใครใครคุยเครื่อง ถ้าไม่ได้เป็นคู่ อยู่ ถ้าไม่ได้เป็นคู่อยู่คอเคลีย ถ้าไม่ได้ตัวเมียขอเมือง
เสด็จพ่อ นี่มันเกิดเรื่องอะไรไหมคะ
เดี๋ยวจะหาว่ากูรังแก อ่ะกูให้
แหมน้ำใจดีด้วยเนาะ
รีบจัดการมันสมิงมันระเบิด
ลิเกต้นตีนไม่เตรียมดาบเลย
มึงมา มาสิว่าไอ้มัตตะเบิด ไอ้ชาติชั่ว ข้าขอเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
มันดุดันมากเลยไหมคะ
ก่อนจะสู้อ่ะ มึงเก็บหมากที่ปากก่อนได้ไหม
เอ๊ะช้าง
รีบให้ไวโอกาสไปของเราแล้ว
ไม่ต้องห่วงลุง
หญิงไหมคะ ดุมากเลยกินอาหารเม็ดหรืออาหารฟองวะเนี่ย หญิงไหมคะ
เร่งตามมันไป